นี่นะครับน้องๆก็จะเป็นน้องแดงโซดาของเรานั่นเองนะครับช่วงนี้ผมไม่ได้ทำพี่บินเป็นคนไล่พี่บินเป็นคนทำนะครับ
ใช่ สำคัญเลยเนี่ยก็คือแคมเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้ใช้ของช่างอะไร
ของช่างบาสเพชรเกษม
ช่างบาสเพชรเกษมรุนแรงไหม
ใช่ ก็มาได้อะ
เลดเค
มาได้มาได้
ช่างบาสเพชรเกษมรุนแรงว่ะตอนนี้เป็นแคมของช่างบาสนะครับผมแล้วก็เป็นท่อเจมเลสซิ่งนะครับเนี่ยท่อเจมเลสซิ่งนะครับนี่ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตน้องแดงโซดากับโปรเจกต์แคมท่อสเตอร์นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับพอดีพี่บินนะครับไป test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ย จี พี เอส เพิ่มขึ้นมาโคตรเยอะนะครับนั่นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับผมในน้ำหนักคนขับประมาณแปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดเท่าไหร่
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดเกือบเก้าสิบโลนะครับผมแต่ จี พี เอส Q Star นะครับผมวิ่งไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดมากแล้วถ้าเป็นไอ้นนท์น่ะประมาณเท่าไหร่ได้
ก็ต้องลงสเตอร์อ่ะมันน่าจะอยู่ประมาณร้อยสามสาม
อันนี้ตัดไหม
อันนี้ตัดในน้ำหนักกูนะตัดรอบนึง
อ่า ตัดรอบหนึ่ง
แต่มันไกลแล้วก็ดูว่ามันไกลแล้วก็เลยไม่ลากไปแล้ว
อ๋อประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสาม
เออ
จี พี เอส ใช่ไหมถ้าเป็นน้ำหนักไอ้นนท์
ใช่ใช่อยู่ประมาณนั้น
อืมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าพี่บินทำอะไรไปบ้างนะครับผมนี่นะครับน้องๆก็จะเป็นน้องแดงโซดาของเรานั่นเองนะครับช่วงนี้ผมไม่ได้ทำพี่บินเป็นคนไล่พี่บินเป็นคนทำนะครับเพราะว่าผมไม่ว่างมาเล่นนะครับพอดีอ่างานเยอะนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ายางหลังนี่เล็กลงไหมใช่ป่ะยางหน้ายางหลังไหม
ใช่ อ่า เล็กลง ที่แรกมันเป็นยางหลังเบอร์ห้าสิบทับร้อย
ห้าสิบทับร้อยแล้วตอนนี้อ่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นอ่าน่าจะเป็นห้าสิบทับแปดสิบห้าป่ะวะ
ที่ ห้าสิบทับแปดสิบห้าหรอ
อ่าห้าสิบทับแปดสิบ
ห้าสิบทับแปดสิบโอ้ยางเล็กมากเลยนะครับ
อ่ามันมันยังไม่เล็กมากนะถ้าเล็กมากจะเหมือนคันดิม
อ๋อ
ดิม
เดี๋ยวขอดีมนี่
ดิมมันเป็นสี่สิบห้า
อ๋อสี่สิบห้าทับแปด
สี่สิบห้าเก้าสิบ เก้าสิบ
ทับเก้าสิบอันนี้เหมือนยางจักรยานเลยว่ะ
เล็กจัด
เย็ดเข้
มันจะเล็กมันจะเล็ก
แบบนี้นี่ขี่แบบไปกมสิบแปดนี่ลำบากนะเนี่ย
ถามว่าขี่ได้ไหมก็ขี่ได้แต่ต้องระวังหน่อย
แต่ว่ากูว่าลำบาก
ใช่มันก็ลำบากนั่นแหละ
เออ
ใช่
โหยางโคตรเล็กอะเย็ดเข้ใส่กันไปได้ไงวะอันนี้รถพี่บินนะครับ
สำหรับน้ำหนักคนตัวเยอะนะน้ำหนักคนเยอะๆนี่ลำบากแน่นอน
เอออันนี้ดีมดีมดีมพี่บิลลี่นะครับผมนี่อ่าโคตรเฟี้ยวว่ะ
ใช่ ยิบอ่ะนะ
เฮีย
กลายเป็นรถหนักไปแล้ว
เน็ตเคแล้วดูเวฟของผมนะครับ
อ่า
นี่แอล อี ดี ฮะ ก็ตอนนี้มีอะไรบ้างที่เพิ่มเติมเข้าไป
ก็คือย่นเข้าไปอีกนิดนึงประมาณนิ้ว
ก็คือย่นโซ่เหรอ
ย่นโซ่เข้าไปโซ่เข้าไปเปลี่ยนยางให้มันเล็กลงนิดนึง
อ๋อ อ่า
อ่าแล้วก็นอกนั้นก็
เหมือนเดิมหมด
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วก็ตัว
อ๋อ
สำคัญเลยเนี่ยก็คือแคมเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้ใช้ของช่างอะไร
ของช่างบาสเพชรเกษม
ช่างบาสเพชรเกษมรุนแรงไหม
ใช่ ก็มาได้
เลดเค
มาได้มาได้
ช่างบาสเพชรเกษมรุนแรงว่ะ
ใช่
เอาว่ะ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  ตอนนี้เป็นแคมของช่างบาสนะครับผมแล้วก็เป็นท่อเจมเลสซิ่งนะครับ นี่ท่อเจมเลสซิ่งนะครับนี่ท่อเจมเลสซิ่งนี่ท่อกูไหม
ก็เอง
เออก็ต้องบอกนะครับว่าใครสนใจนะครับอยากจะ
ใช่
เข้าไปสนับสนุนนะครับท่อเจมเลสซิ่งก็สามารถทักไปที่แฟนเพจนี้ได้เลยนะครับผม
ใช
คืออันนี้ต้องบอกเลยว่า
่
เป็นท่อที่วิ่งมากๆก็คือน่าจะวิ่งที่สุดแล้วล่ะ
ณตอนนี้ละ วิ่งที่สุดในในในบ้านหลังนี้ละ
ในบรรดาในบ้านหลังนี้ละแล้วก็ในบ้านหลังนี้มีท่อประมาณสัก ห้าหก แบรนด์ได้
ใช่ใช่
นะครับที่เป็นยี่ห้อดังๆเลยนะครับผม
ใช่
ก็โอเคนะครับขอดูอันนี้หน่อย
อ่ะให้
ดูคิวตากันดีกว่าของจริงเลยสดๆเลย
เปิดเลย เพิ่งเพิ่งไปมาเมื่อกี้นี่เอง
เหรอ
อ่าใช่
โอ้มึงมึงไปวิ่งมาเมื่อกี้นี่เลยเหรอ
ใช่
yes K เอาว่ะเอาว่ะ ก็คือแบบนี้เลยนะสภาพแบบนี้เลยใช่ไหม
สภาพแบบนี้เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
yes K แต่เมื่อกี้มีกลุ่มหมอบไปทางสีชนนะ
ใช่ ได้ยินอยู่เห็นผ่านหน้าบ้านอยู่ใช่
รอเขาน่าจะไปเที่ยวกันมาหรือเปล่าโอ้แต่เราแต่เราไม่ไปแล้วนะแบบนั้นนะ
ใช่
<laughs> น่าจะนานๆไหนไปทีนะครับนี่ นี่อันไหนอันพันห้าหรืออันพันเมตร
อันแรกพันเมตร
อันแรกพันเมตร นะครับ
อ่า
ร้อยยี่สิบเจ็ด จี พี เอส
อ่าร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ครับผม
นะครับระยะทางหกร้อยหกสิบเจ็ดเมตร
คือคือมันสูงสุดตรงนั้นใช่ไหม
คือมันสูงสุดตรงนั้นอ่ะมันมันตัดแค่นั้นแล้วก็โอเคอันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดอันนี้คือรอบแรกเหรอที่ลอง
อ๋อ ใช่รอบแรกตัด
ตัดไหม
ตัดตัดตัดนะ
แล้วรอบสองตัดไหม
พอรอบสองมันเหมือนจะตัดเลยอีกนิดเดียว
อ๋อแปลว่ามันยืดมันยืดขึ้นโอเค
ใช่ใช่เหมือนเครื่องมันร้อนอ่ะ
อันนี้เป็นพันห้าร้อยเมตรแคมช่างบาสเพชรเกษม ร้อยยี่สิบเก้า จี พี เอส จุดสองนะครับแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวผมดูระยะทาง ระยะทางที่ยืดออกมานิดนึงก็เป็นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเมตร
อ่า ระยะทางที่ทำความเร็วได้สูงสุด
อ่า ความเร็วได้สูงสุดจะประมาณนี้
ก็คืออยู่ที่
นะครับก็คือนั่นแหละไม่เกิน หนึ่งพัน เมตรก็คือรถคันนี้นี่คือสุดละอืมก็ดูจาก จี พี เอส ตัวนี้นะครับผมคิวตานะก็
ใช่
หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีเพราะเวลาวัดผมก็จะวัดคิวตาเป็นหลักนะครับผมก็นั่นแหละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านี่ก็ถือว่า
ก็มาได้ละมาได้ละ
วิ่งได้แล้วแหละในน้ำหนักคนที่แบบเกือบเก้าสิบโลแล้ววิ่งได้ขนาดนี้แคมท่อเตอร์ครับทุกคนก็คือไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ ใช่
มีคอยลิ้นเดิมอะลิ้นเดิมแยงเนาะ
ใช่
ใช่ไหมลิ้นเดิมแต่งแล้วก็มีคอยมีแคมนะครับกล่องไฟเดิมมา
อันนี้มันมันมันยัง ไม่ได้แบบเอาชิ้นดำออกเลยนะถ้าถ้าเป็นดีมของที่ของพี่นะก็คือเอาชิ้นดำอะไรออกหมดเลยมันจะดูแบบโล่งๆหน่อย
อ่า อ่า อ๋อ อ่าอ่าแต่นี่คือแบบว่าใส่แบบเต็มเอียดอยู่อะ
ก็ก็ยังเต็มอยู่อ่ะก็ยังเต็มอยู่ยัง
เออ
มีปีเนียมแค่อันเดียวก็คือสวิงอาร์มปีเนียมแค่อันเดียวนอกนั้น
อ่านอกนั้นก็คือเหล็กหมดเลย
เหล็กหมด เหล็กหมดเลย
ก็ถือว่าหนักนะ
ใช่แล้วก็ดุมก็ยังเป็นดุมดัมเบรกเหมือนเดิมดูล้อหน้ายังเป็นดิสอยู่นะฮะทุกคน
อ่า ดิสไม่พอนะครับปั๊มเบรกก็เป็นปั๊มเบรกเดิมด้วยนะครับปั๊มเบรกจริงๆถ้าเปลี่ยนเป็นของแต่งแล้วให้น้ำหนักมันเบาขึ้นเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่านี้นิดนึงแล้วก็พวกสายอะไรพวกนี้ให้มันเบาขึ้นอะไรก็ได้อะไรก็ตามที่มันทำและให้มันเบาขึ้นเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ อ่า
รถยังไงก็วิ่งขึ้นแล้วก็พวกขาตั้งคู่อย่างเงี้ยถามว่าหนักไหมถ้ารวมๆแล้วค่อยๆเอาออกทีละนิดทีละหน่อยเนี่ย
ใช่ ผมว่าสองสามโล
โอ้โหมันก็มันก็มันก็มีผลนะ
สามถึงห้าโลได้ถ้าถ้าเอาออกทั้งหมด
มีผลนะครับ ใช่ จริงๆหนึ่งกิโลเนี่ยสำหรับรถที่จะทำความเร็วเอาแบบ top speed เนี่ยมีผลเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไล่เก็บจุดเล็กๆได้มันก็จะยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างบางคนเขาใส่เนี่ยแผงคอปีเนียมอะไรพวกนี้คือพวกปีเนียมอะเบาะเบาะไอโครงเบาะปีเนียมเนี่ยตั้งแต่ท้ายไปเป็นปีเนียมแล้วก็ถังน้ำมันเป็นปีเนียมเนี่ยโอ้โหโคตรเบาเลย
ใช่ อ่า ใช่ ใช่ถ้าถ้าได้แบบนั้นนะก็ไปได้อีกเยอะ
ใช่แต่ถามว่า
ไปได้อีกเยอะ
เอามาทำอะไรแค่นั้นนะ
ก็นั่นแหละขี่
คือเราขี่เล่นก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
ก็ ลำบาก ไอ้คนตัวหนักไปขี่ก็ลำบากไปเลยอะแบบ
ใช่มัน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 เหวี่ยง
กลัวหักกลัวนั่นกลัวนี่อะนั่น
ใช่ เอาแบบนี้ดีกว่าพอได้ขี่แบบสนุกสนุกเล่นๆขำๆไปนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความสำคัญที่สุดของการได้ขี่รถหรือว่าได้วิ่งรถออกทริปเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่เส้นชัยในตอนกลับบ้านมากกว่า
ใช่ ใช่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  ใช่ไปให้ถึง
ใครไปกลับได้ไม่พังก็ถือว่าอันนั้นแหละเส้นชัยที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าต่อให้คุณเร็วที่สุดในกลุ่มถามว่ามีใครจ่ายให้คุณไหมสักหมื่นสองหมื่นไม่มีหรอกมันก็แค่ว่าเออแม่งรถมึงแรงว่ะนู่นนี่นั่นว่ะ
ใช่ ใช่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่ามันก็ได้แค่คำยอเฉยๆนะครับแล้วก็ไปบ้ายอกันแต่จริงๆแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะครับผมก็อยากจะฝากถึงน้องๆด้วยนะครับใครที่เล่นรถซิ่งนะครับผมอยากจะให้เล่นด้วยความแบบว่าพอดีพองาม
ใช่ อ่า
นะฮะไม่ใช่ว่าเออไปบ้าจนเกินไปไอ้คนนู้นยุก็ต้องเอาอย่างงู้นอย่างนี้ตามเขาพอสุดท้ายมาพอเจ็บหรือเสียอะไรขึ้นมาเนี่ย
อ่า
บางทีมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับผมเองเนี่ยเคยไปอยู่จุดจุดนั้นมาแล้วไปอยู่จุดที่แบบผมเป็นคนชักชวนด้วยนะครับเป็นคนที่ประกาศด้วยเป็นคนที่รวบรวมคนด้วยเป็นห้าหกสิบคนเนี้ยออกทริปแต่ละทีอย่างเงี้ยขวางแม่งเต็มถนนเลยอย่างเงี้ยคือผมเคยไปอยู่จุดนั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยไปอยู่ในจุดจุดนั้นเหมือนผมนะครับคือมันไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียเลยนะครับได้คำยอได้คำสรรเสริญจากวัยรุ่นแต่ว่าพอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย ไอ้คำว่าวัยรุ่นไอ้คำว่าพรรคพวกเนี่ยแม่งหายหมดเลยไม่มีใครมาช่วยผมได้สักคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะฝากถึงวัยรุ่นที่กำลังห้าวๆอยู่นะครับที่กำลังขับรถเนี่ยเบิ้ลไปเบิ้ลมาอะไรพวกเนี้ย
ใช่
ก็นั่นแหละคิดให้เยอะๆนะครับคิดหน้าคิดหลังให้เยอะๆสำคัญที่สุดพ่อแม่นะครับเสียใจที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยละกันแต่งให้พองามขี่ให้พอสนุกก็พอนะครับ
อ่า
แน่แต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพี่บิลลี่จะเป็นคนขี่ เป็นคนขี่เป็นคน test กับอ่านนนี่นะครับผม
ใช่
ก็นั่นแหละประมาณนั้น แต่ก็สู้ๆแล้วกัน <laughs> เป็นกำลังใจให้ไอ้เหี้ยเผื่อแบบว่าน้ำหนัก เก้าสิบ โลแม่งจะล่อ ร้อยสามสิบ จี พี เอส ได้มันก็น่าจะดีนะ
ก็น่าจะมาได้
แต่ถ้าน้ำหนักไอ้นนท์ร้อยสามสิบสามขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ร้อยสามสองร้อยสามสาม
โอ้ ร้อยสามสองต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมอืมแคมท่อเตอร์กับแบบเด็กบ้านๆอย่างเราเนาะก็ทำได้แล้วนะ
ใช่ ใช่
แค่มีด็อกเตอร์ตัวเดียวแล้วก็มีอุปกรณ์แต่
ความรู้อะไรเลยอ่ะ
นิดหน่อยเออไม่มีความรู้อะไรเลยก็ยังทำได้เลยนะครับ
ไม่มีความรู้อะไรเลย
จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นต้องคอยแต่งก็ได้นะ เพราะคันนู้นก็ไม่ได้คอยแต่งถูกป่ะ
ไม่เดี๋ยวจะเอาออกแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะ
ใช่
มันไม่ได้มีผลใช่ไหม
ใช่มัน
เออ
ถามว่ามันมีผลไหมลองกดดูก็
ไม่ได้รู้สึกความแตกต่าง
ใช่มันไม่ไม่รู้มีความรู้สึกอะไรเลยอะ
อ่าอ่า
แล้วก็เลยแบบเออ
ลองออกดูแล้ว
จะเนี่ยเนี่ยก็ที่เอาเอาคอยเดิมมารอตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่
ก็คือรอแล้วแหละ
รอแล้วที่ว่าจะแกะออกใช่จะลองดู
อยากจะทดสอบแล้วล่ะ อ่า แล้วแต่สุด
เพราะว่าคันดีมอ่ะ
คันนู้นก็ไม่ได้ใส่
ใช่ไม่ได้ใส่
ทำไมมันแรง อ่า คันนู้นได้เท่าไหร่
ใช่ คันโน้น
เนี่ยคันนี้
ในน้ำหนักของพี่นะ
อ่า
ก็ถ้าได้ลมถ้าได้ลมไอ้คันเร็วๆด้านหน้านะก็ตัดเลย
อ่า ประมาณ
ในสเตอร์สิบสี่ยี่สิบหกร้อยสามสิบสี่ จี
ร้อยสามสิบสี่ จี
ในน้ำหนักของพี่นะถ้าถ้าได้ลมนะถ้าได้ลมแต่ถ้าไม่ได้ลมก็อยู่ร้อยสามสอง
น้ำน้ำหนักมึงเนี่ยนะ เยอะเค ร้อยสามสองจี
ใช่
เลยเหรอ
ใช่
เยอะเคคิวตานะ
เออเป็นโกโป
อ๋อ ใน GoPro
ใช่
แล้วแล้วเคยวัดในกิวตายัง
ยังเลย
เฮ้ยต้องลอง
ยังยัง
ต้องลองต้องลอง แล้วในน้ำหนักไอ้นนท์ได้เท่าไหร่
ไอ้นนท์ตอนนั้นก็คือ ยังไม่ถึงพันเมตรก็คือตัดเลยอะ
อ๋อคือมันต้อง
ใช่มันตัดแบบตึ๊ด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 
คือมันต้อง คือมันต้องลงสเตอร์อีก
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
แต่ตอนนี้มันกลายมาเป็นแบบหนักไปแล้วก็น่าจะไม่ต้องล้มสเตอร์ละน่าอยู่ประมาณนี้ก็พอละ
อ๋อ โอเค โอเค
ใช่ แต่ถ้ามีอารมณ์ก็แบบเออแม่งเอาอะไรปีเนียมเข้ามาใส่นิดนึงอะไรประมาณนี้ใช่
ประมาณ เออก็น่าจะเร็วขึ้นนะ
ใช่
นี่นะครับ รถบิลลี่นะครับ นี่ ดีมโคตรสวยอ่ะ คือแบบสวยอ่ะ ถ้าเป็นแบบเด็กนักเรียน รถเด็กนักเรียนนี่คือแบบสวยเลยนะ
ที่แรกแกะออกไหม <laughs> เอาไม่ให้ช่างตัวช่างตัวแม่งจับใส่หมดเลย
ใช่เหรอ
ใช่
เออ ดูรถผมดิ
ก็
โอ้โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน ในยามที่ว่า
ได้ได้
อารมณ์แบบอยากไล่รถอยากทำรถเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงมาลงมาทำรถด้วยนะครับตอนนี้ก็ใส่
อ่า ใช่
อี แปดห้า ทั้งคู่ใช่ไหม
ยี่แปดห้าสเตอร์ยี่แปดห้า
ไล่ อีแปดห้า นะครับ รุนแรงที่สุดก็คือ อีแปดห้า
อันนี้ยังเป็นสเตอร์สี่ยี่สิบเจ็ดอยู่
ละ อืมอืมสิบสี่ยี่สิบเจ็ดในน้ำหนักมึงก็ยังตัดอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเค ก็ถือว่ามาได้นะ สิบสี่ยี่สิบเจ็ด เอาอะไรมากนะครับ
แคมช่างบาสครับแคมช่างบาส
แคมช่างบาสเพชรเกษมนะครับผม
คือ ที่เลือกใช้แคมช่างบาสเนี่ย
อ่า
อ่าแคมอื่นเนี่ยมันแบบไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ
overlap
ไม่ใช่มันเขาเรียกว่าการยกเออมันยกสูงใช่ไหมเขาบอกว่ายกสูงแม่งวิ่งดี
องศา cam อ่ะ อ่า อ่า อ๋อ เขาบอกว่ายกสูงวิ่งดี
แต่แต่แคมช่างบาสเนี่ยแม่ ต่ำต่ำสุดเลย
ยกต่ำ ถูกต้อง
ก็เลยลองดู
เอ้ยมัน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 อยู่ที่ overlap
ก็เลยแบบโอ้โหมาได้แบบนี้ก็ถือว่าได้ละ
อ่า เอ้ย มันมีหลายอย่างแล้วก็การตั้งวาล์วเนี่ยสำคัญมาก
ใช่
อันนี้ก็ไปหาไล่กันเอาเองเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นสูตรเฉพาะตัวเย็ดเคเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ก็มาจากช่างๆนั่นแหละ
<laughs> โอเค อ่าก็ต้องขอบคุณช่างเบียร์นะครับที่สอนนะครับผมให้ประกอบเครื่องได้ให้ทำอะไรเป็นนะครับก็เนี่ยได้มาต่อยอดเป็นความรู้ที่แบบติดตัวมาแบบจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับขอบคุณช่างเบียร์ขอบคุณช่างโตยขอบคุณทุกๆคนที่ให้คำปรึกษานะครับผมพี่ตรงพี่เถอะให้คำปรึกษาหมดเลยต้องขอบคุณจริงๆนะครับผม
ใช่ อ่า ใช่
ก็ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
Wake up and every day told me a promise that I would make it one day as an artist. Music's the only thing keeping me honest. I know that I want it, I'm hoping I got it. Addicted to all this remotely melodic. See how some people become alcoholics.